สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Sportbar Update นะคะ กับความเคลื่อนไหวของทัพจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ 2 นัดด้วยกันเลยค่ะ ในนัดที่ 35 ของฤดูกาล ซึ่งพวกเขานั้นเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ รวมทั้งนัดที่ 36 ของฤดูกาลนะคะ ซึ่งเสมอกับ Nottingham Forest และอัปเดตความพร้อมก่อนเกมนัดที่ 37 ของฤดูกาลค่ะ ซึ่งจะเล่นในบ้านพบกับอีฟสวิชทาวน์
สนับสนุนโดย TN168 รับซื้อขายรถยนต์ทุกรุ่นทุกแบรนด์ให้ราคาดี โทร 099-593-6241 Line ID NUMBER4224
ในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 คืออีกหนึ่งปีที่เลสเตอร์ซิตี้จะต้องจารึกไว้ละค่ะ หลังจากต่อสู้กันอย่างเต็มที่ ทว่าความพ่ายแพ้ที่สะสมมานั้นเกินจะเยียวยา ก็ทำให้จิ้งจอกสยามไม่อาจจะอยู่รอดบนเวทีพรีเมียร์ลีกได้อีกต่อไปนะคะ แม้จะพยายามเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีม ปรับแท็กติก ปั้นดาวรุ่ง แล้วก็พึ่งพาตัวเก๋าอย่างเจมี่วาร์ดี้เพื่อพาทีมหนีตาย แต่ว่าสุดท้ายพวกเขาก็กลายเป็นหนึ่งในทีมที่ต้องตกชั้นอย่างเป็นทางการก่อนนัดสุดท้ายจะมาถึงแล้วค่ะ การตกชั้นครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างความเสียใจและเสียดายให้กับแฟนบอลในอังกฤษเท่านั้นนะคะ แต่ยังทำให้แฟนๆชาวไทยทั่วประเทศผิดหวังและก็เศร้าใจเช่นกัน เพราะว่าจิ้งจอกสยามคือทีมที่เคยสร้างตำนานคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสุดเหลือเชื่อเมื่อปี 2016 และที่สำคัญค่ะ มีเจ้าของทีมเป็นคนไทยที่สร้างความภูมิใจให้พวกเรานะคะ ไปย้อนดูผลงาน 2 นัดที่ผ่านมาค่ะ ทั้งเกมที่เปิดบ้านพบกับเซาท์แฮมป์ตันออกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์รวมทั้งเกมนัดรองสุดท้ายของฤดูกาลกับอีปสวิชทาวน์เริ่มกันที่นัดที่ 35 ของฤดูกาลเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมาเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไป 2-0 ซึ่งเป็นการหยุดสถิติไม่ชนะในบ้าน 9 นัดติดต่อกันในลีกนะคะ และเป็นการทำประตูในบ้านครั้งแรก นับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2567 ค่ะ เกมนี้มีจังหวะสำคัญที่ส่งผลต่อรูปเกมตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ นาทีที่ 17 เลสเตอร์ออกนำอย่างสวยงามจากจังหวะที่บิลานเอลคานูสเปิดบอลจากกราบขวาเข้าไปในเขตโทษอย่างแม่นยำ แล้วก็มีเจมี่วาร์ดี้ค่ะ ซึ่งยืนตำแหน่งได้ดีนะคะ ยิงด้วยเท้าซ้ายเข้าประตูไปอย่างเฉียบคม นี่ยังเป็นประตูที่ 199 ของเขากับสโมสร แล้วก็เป็นการปลดล็อกประตูในบ้านที่รอมานานอีกด้วยละค่ะ จากนั้นนาทีที่ 22 ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเมื่อผู้ตัดสินเดวิดเวฟปะทะกับจอร์แดนอายิวขณะที่วิ่งเบียดแย่งบอลนะคะ ส่งผลให้ผู้ตัดสินได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้า เหตุการณ์นี้ยังแสดงถึงสปิริตของวาร์ดี้เขาหยิบนกหวีดขึ้นมาเป่าเรียกทีมแพทย์ทันทีเพื่อที่จะหยุดเกมและให้ความช่วยเหลือนะคะ จากนั้นนาทีที่ 44 เลสเตอร์ได้ฟรีคิกระยะไกลค่ะ อายิววิ่งเข้ามาซัดเต็มแรงนะคะ บอลชนกำแพงแต่ว่ากระดอนกลับมาเข้าทาง เขายิงซ้ำด้วยขวาแบบไม่ต้องจับค่ะ บอลพุ่งเสียบเสาเป็นประตูที่ 2 ของเกม แล้วก็เป็นประตูตอกย้ำความมั่นใจทั้งทีมอีกด้วยละค่ะ สำหรับฟอร์มของเลสเตอร์ในเกมนี้ต้องบอกว่าเกมรุกกลับมาเฉียบคมอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากการประสานงานกันของ 3 แนวรุกอย่างเอลคานูส วาดี้และอายิว แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในจังหวะการเล่น การเคลื่อนที่ของทั้ง 3 ประสานงานกันได้ดีค่ะ สร้างความลำบากให้กับแนวรับของเซาท์แฮมป์ตันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ โดยเฉพาะเอลคานูสที่เติมเกมจากริมเส้นได้อย่างโดดเด่น ขณะที่วาร์ดี้เองยังคงใช้ประสบการณ์ไล่บีบแนวรับได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ส่วนอายิวก็โดดเด่นทั้งในจังหวะยิงประตูและเชื่อมเกม กองกลางก็คุมจังหวะกันได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะคะ วิลเฟรด เอนดิดีและโอลิเวอร์ สกิป ประสานงานในแดนกลางได้อย่างลงตัวค่ะ เอนดิดีรับบทในการตัดเกมคู่แข่งได้หลายครั้ง ขณะที่สกิปเองก็มีบทบาทในการคุมจังหวะแล้วก็เชื่อมเกมรุกได้ดี การสลับตำแหน่งกันของทั้งคู่ทำให้เกมไหลลื่นค่ะ แล้วก็ช่วยให้เลสเตอร์สามารถควบคุมเกมได้อย่างมั่นคงอีกด้วยนะคะ ด้านแนวรับก็แข็งแกร่งจนเก็บคลีนชีทมาได้ คู่เซนเตอร์แบ็กอย่างคอนเนอร์โคอาดีกับทางด้านของวาลฟาส ยืนตำแหน่งอย่างแข็งแกร่ง จัดการลูกกลางอากาศ และลูกจ่ายทะลุช่องได้ดีมากนะคะ การอ่านเกมของทั้งคู่เนี่ยช่วยให้ทีมไม่เสียประตู แล้วก็ทำให้ทีมมีความมั่นใจมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยละค่ะ มาถึงผู้รักษาประตูก็โชว์ฟอร์มนิ่งเลยนะคะ แม้จะไม่ได้เซฟเยอะแต่ว่ายาคูบสโตลาซิกก็แสดงให้เห็นถึงความนิ่งในจังหวะที่ต้องออกมาตัดบอลหรือว่ารับลูกยิง เขาคุมพื้นที่ได้ดีแล้วก็มีสมาธิตลอดทั้งเกมค่ะ ซึ่งก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับแนวรับโดยรวมนะคะ เกมนี้ไม่เพียงแต่ปลดล็อกชัยชนะในบ้านเท่านั้น แต่ว่ายังแสดงให้เห็นถึงแนวทางการเล่นที่ชัดเจนขึ้นของเลสเตอร์ค่ะ โดยเฉพาะการผสานเกมรุกที่ไหลลื่นและเกมรับที่เริ่มกลับมามั่นคงอีกครั้ง สถิติที่น่าสนใจของทีมค่ะ เลสเตอร์ครองบอลได้ 49.4% ส่วนเซาท์แฮมป์ตันครองบอลได้ 50.6% นะคะ ส่วนการยิงประตูเลสเตอร์ยิง 14 ครั้งเข้ากรอบ 4 ครั้ง เซาท์แฮมป์ตันยิง 8 ครั้งเข้ากรอบ 2 ครั้ง การผ่านบอลค่ะเลสเตอร์ 441 ครั้งความแม่นยำอยู่ที่ 89.6% ส่วนเซาท์แฮมป์ตัน 452 ครั้งคิดเป็นความแม่นยำอยู่ที่ 87.6% แล้วค่ะ ใบเหลืองเลสเตอร์ 1 ใบ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันรับไป 3 ใบนะคะ ขณะที่เกมนัดที่ 36 ของฤดูกาลเมื่อวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมา พวกเขาออกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วเสมอกันมา 2-2 นาทีที่ 16 เลสเตอร์ซิตี้ออกนำก่อน 1-0 จากจังหวะที่บิลานเอลคานูสยิงไกลนะคะ ผู้รักษาประตูออกมาปัดแล้วค่ะ ก่อนที่คอนเนอร์โคอาดี้จะตามซ้ำเข้าไป แล้วก็เป็นประตูแรกของเขาในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้อีกด้วย นาทีที่ 25 เนี่ยฟอเรสต์ก็ตีเสมอ 1-1 ได้สำเร็จนะคะ จนนาทีที่ 56 ค่ะฟอเรสต์ขึ้นนำเป็น 2-1 แต่เลสเตอร์ซิตี้ก็ไม่ย่อท้อนะคะ นาทีที่ 81 ตามตีเสมอได้ 2-2 จากจังหวะที่เจมี่วาร์ดี้จ่ายบอลให้ฟาคุนโดบัวนานอตเต้ เลี้ยงหลบกองหลังฟอเรสต์ค่ะ แล้วก็ยิงผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไปนะคะ สถิติที่น่าสนใจของเกมนี้การครองบอลฟอเรสต์ครองบอล 55% ส่วนเลสเตอร์ครองบอล 45% การยิงประตูฟอเรสต์ยิงไป 12 ครั้งเข้ากรอบ 5 ครั้ง ส่วนเลสเตอร์ซิตี้ยิง 9 ครั้งเข้ากรอบ 4 ครั้งนะคะ การผ่านบอลฟอเรสต์ 510 ครั้งคิดเป็นความแม่นยำอยู่ที่ 85% ส่วนเลสเตอร์ซิตี้ผ่านบอล 420 ครั้ง ความแม่นยำอยู่ที่ 82% ใบเหลืองเนี่ยทางด้านของฟอเรสต์ได้ไป 2 ใบ ส่วนเลสเตอร์ซิตี้ได้ไป 3 ใบแล้วค่ะ แม้เลสเตอร์ซิตี้จะตกชั้นไปแล้ว แต่ว่าฟอร์มการเล่นในเกมนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและศักยภาพของทีมนะคะ โดยเฉพาะการเปลี่ยนตัวที่มีผลและการเล่นเป็นทีมที่เหนียวแน่น การเสมอกับทีมที่กำลังลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอย่าง Nottingham Forest ถือเป็นผลงานการแข่งขันที่น่าพอใจ แล้วก็เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการเตรียมทีมในฤดูกาลหน้าอีกด้วยล่ะค่ะ สำหรับนัดต่อไปคือนัดที่ 37 ของฤดูกาลเลสเตอร์ซิตี้จะเล่นในบ้านพบอิปสวิชทาวน์นะคะ วันอาทิตย์ที่ 18 พฤษภาคมนี้เวลา 21 นาฬิกา สถานการณ์ของเลสเตอร์ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ 19 ของตารางเลยค่ะ มี 22 คะแนน ซึ่งก็เท่ากับอิปสวิชทาวน์ซึ่งอยู่อันดับที่ 18 และแน่นอนนะคะ ทั้ง 2 ทีมเนี่ยตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ความพร้อมของผู้เล่นค่ะ เจมี่วาร์ดี้ยังคงเป็นกำลังหลักในแนวรุกนะคะ โดยมีโอกาสทำประตูที่ 200 ให้กับสโมสรได้อีกด้วยละค่ะ ส่วนฟาคุนโด บัวนาโนเต้ฟอร์มกำลังดีหลังจากที่ทำประตูในนัดล่าสุดได้นะคะ บิลานเอลคานูสก็มีบทบาทสำคัญในการสร้างสรรค์เกมรุกแล้วค่ะ สถิติที่น่าสนใจเลสเตอร์ซิตี้พวกเขาไม่แพ้อิปสวิชในบ้าน 12 จาก 13 นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะคะ แม้เลสเตอร์ซิตี้จะต้องหล่นไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้า แต่ว่าพวกเขาเนี่ยยังแสดงให้เห็นถึงหัวใจนักสู้ในช่วงท้ายฤดูกาลเลยค่ะ ผู้เล่นหลายคนยังทุ่มเทอย่างเต็มที่แม้ว่าจะรู้ชะตากรรมของตัวเองแล้วนะคะ การกลับมาทำประตูของวาร์ดี้ การเฉิดฉายของโบนานอตเต้ และการสร้างสรรค์เกมของเอลคานูส ล้วนเป็นภาพจำที่ทำให้แฟนบอลยังคงภูมิใจ และนี่ต้องบอกว่าไม่ใช่จุดจบแล้วค่ะ แต่คือจุดเริ่มต้นใหม่ของเลสเตอร์ซิตี้ด้วยทรัพยากรที่ดี ระบบอะคาเดมี่ที่มีความแข็งแกร่ง และแรงสนับสนุนจากเจ้าของทีมนะคะ พวกเขามีโอกาสจะกลับคืนสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งในไม่ช้า หากวางแผนได้อย่างชาญฉลาดในตลาดนักเตะ แล้วก็มีความชัดเจนในแนวทางการสร้างทีมค่ะ ฤดูกาลนี้อาจเป็นความผิดหวัง แต่ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นแรงผลักดันให้สโมสรกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมนะคะ และต้องไม่ลืมค่ะว่าเลสเตอร์ซิตี้พวกเขาก็เคยทำปาฏิหาริย์มาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็ไม่มีเหตุผลใดที่พวกเขาจะทำไม่ได้อีกครั้งในอนาคตนะคะ และนั่นคือเกมการแข่งขันทั้ง 2 นัดนะคะ รวมทั้งความพร้อมนัดต่อไปของเลสเตอร์ซิตี้ที่ Sportbar Update นำมาฝากกันค่ะ โดยคุณผู้ชมสามารถจะติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวแบบนี้ได้ครบทุกทีมเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ